ทึ่งข้ามแดนวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมมาดูพิธีกรรมแปลกกินซุปเถ้ากระดูกของผู้เสียชีวิตค่ะ มาพบกับเรื่องราวทึ่งๆที่หลายคนนะคะ ก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าเกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ เมื่อการตายของมนุษย์นั้นนำพาไปสู่พิธีกรรมความเชื่อที่อาจจะดูแปลกในสายตาเพื่อนร่วมโลก แต่กับคนบางกลุ่มนะคะ ก็คือสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานค่ะ โดยเราก็ต่างเข้าใจในสัจธรรมที่ว่ามนุษย์ทุกคนย่อมเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แต่วัฒนธรรมและความเชื่อเกี่ยวกับความตายของผู้คนแต่ละพวกบนโลกใบนี้ ก็ล้วนแตกต่างกันนะคะ ส่วนใหญ่เราคงคุ้นชินกับการเผาและการฝัง แต่ก็ยังมีบางวัฒนธรรมที่ความเชื่อเกี่ยวกับความตายที่ซับซ้อนมากกว่านั้น โดยเฉพาะชาวยาโนมามิค่ะ ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองแห่งป่าดิบชื้นแอมะซอน ที่มีการเอาเถ้ากระดูกคนตายมาทำซุป แจกจ่ายให้กับทุกคนในชนเผ่าได้ดื่มกัน เมื่อมีการตายเกิดขึ้นในหมู่บ้านชาวยาโนมามิค่ะ ร่างและกระดูกของผู้ตายที่ถูกเผามอดไหม้เป็นเถ้า ก็จะถูกนำมาผสมปรุงเป็นซุปพิเศษ แล้วแบ่งปันกันกินในหมู่ครอบครัวเครือญาติ ตลอดจนชาวเผ่าอื่นๆ ที่อาศัยอยู่ร่วมชุมชนกันค่ะ โดยที่มาของวัฒนธรรมกินเถ้ากระดูกผู้ตายนี้ก็สืบเนื่องมาจากความเชื่อของชาวยาโนมามิว่า ความตายไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่เป็นฝีมือจากพ่อมดหมอผีจากเผ่าที่เป็นปฏิปักษ์กัน ส่งวิญญาณชั่วร้ายมารังควานเหยื่อในเผ่าของตน และก็เพื่อจะป้องกันไม่ให้ถูกผีร้ายโจมตี ก็ต้องรีบกำจัดร่างของเหยื่อไปให้สิ้น เมื่อมีคนตายชาวยาโนมามิจึงเลือกที่จะทำศพด้วยการเผา แทนที่จะเป็นการฝัง ซึ่งก็ต้องใช้เวลานานนะคะ กว่าศพจะย่อยสลาย แล้วนำเถ้ากระดูกของผู้ตายมาแบ่งกันดื่มกิน โดยก็มีการเชื่อค่ะว่าเป็นการรักษาจิตวิญญาณของผู้ที่จากไปให้ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้อย่างปลอดภัยอีกตราบนานเท่านาน โดยก่อนที่จะมีพิธีเผาศพนะคะ ร่างของผู้ตายจะถูกนำไปวางไว้กลางป่าในบริเวณที่ใกล้กับกระท่อมหรือที่อยู่ของหมอผี แล้วก็ทิ้งไว้ให้เน่าเปื่อยตามธรรมชาติเป็นเวลา 30-45 วันค่ะ จึงค่อยเก็บร่างมาประกอบในพิธีเผา แล้วก็เก็บเถ้ากระดูกมาผสมกับซุปที่หมักขึ้นจากกล้วย โดยผู้คนในชุมชนก็จะมาล้อมวงชุมนุมกันพร้อมหน้า แล้วก็จะเวียนกันดื่มซุปละลายเถ้ากระดูกที่ถูกตักใส่ภาชนะที่ทำจากน้ำเต้าค่ะ แต่ถ้าหากเป็นกรณีชายในเผ่ามีอันเป็นไป ก็เพราะถูกคนนอกเผ่าฆ่า พิธีจัดการศพก็จะแตกต่างออกไป ร่างของผู้ตายจะถูกวางทิ้งไว้ให้ย่อยสลายนานร่วมปี เพื่อให้แน่ใจว่าความแค้นที่ถูกฆ่านั้นจะได้รับการสะสางแล้วอย่างหมดจด ผสานกับความเชื่อของชาวเผ่านะคะว่า ดวงวิญญาณของผู้ตายจะยังไม่สามารถเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณได้หากร่างเนื้อยังคงไม่หายไปจากโลกมนุษย์ เมื่อครบเวลาที่ศพย่อยสลายไปแล้ว เถ้ากระดูกของชายผู้ตายค่ะ ก็จะถูกนำมาแบ่งปันกันกินดื่ม โดยคราวนี้จะแจกเฉพาะในหมู่ชาวเผ่าผู้หญิงเท่านั้นนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะก็เป็นอันได้ส่งให้วิญญาณของผู้ล่วงลับได้เข้าสู่โลกแห่งวิญญาณอย่างสงบและก็สวัสดิภาพแล้วค่ะ
ทึ่งข้ามแดน